บุ๋ม ตรีรัก พลีชีพ เปิดพุงโชว์น้ำหนักพุ่งกว่า 10 กิโลรู้สาเหตุแล้วอึ้งมาก ทำเอาเซ็กซี่ควีนรุ่นใหญ่วัย 58 ปีบุ๋ม ตรีรักรักการดีถึงกับกุมขมับจนต้องรีบพาตัวเองเข้ายิมกันเลยทีเดียวหลังกลับจากทริปพักร้อนณประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมน้ำหนักตัวที่พุ่งพรวดกว่า 10 กิโลกรัม โดยนักร้องสาวคนดังได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวผ่านคลิปวิดีโอบนช่องทางอินสตาแกรมบุ๋มทแรกซึ่งนอกจากจะเผยให้เห็นสรีระรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนจากเดิมน้ำหนัก 49.1 กลายเป็น 59.1 ภายในเวลาเพียงแค่ 2 เดือนแล้ว เจ้าตัวก็ยังบอกเล่ารายละเอียดกับเทรนเนอร์ชื่อดังจันอนันต์อภินันท์ถึงสาเหตุที่ต้องเดินทางมาเข้าคอร์สกู้ร่างแบบละเอียดยิบในวันนี้ด้วย ไขมันล้วนๆเลยดูสิพี่กลับไปอเมริกา 2 เดือนแค่ 2 เดือนคิดดูเอาเองก็ละกัน คือพี่กินของโปรดเริ่มตั้งแต่มื้อเที่ยงจนถึงเที่ยงคืน ที่สำคัญคือพี่แทบไม่ดื่มน้ำเปล่าเลยพี่ดื่มแต่น้ำอัดลมคือเข้าใจใช่ไหมว่ามันต้องอร่อยอีกอย่างเป็นเพราะพี่รู้ด้วยว่าถ้าพี่กลับมาเมืองไทยพี่ไม่ได้มีงานที่มันซีเรียสรออยู่พี่ก็เลยตามใจปากเต็มที่ปล่อยตัว10 กิโลกรัม พี่ไม่เคยอ้วนแบบนี้มาก่อนเลย 10 กิโลกรัมอาจำได้ไหมคอนเสิร์ต Time Machine ที่เพิ่งขึ้นไปล่าสุดเอวพี่แค่ 24 แทบจะแบนแต่นี่พี่แค่เผลอเพียงไม่กี่เดือนด้วยวัยแบบนี้วัย 58 หุ่นพังเลยค่ะตกใจนะตกใจต้องรีบมาเข้าคอร์สเลย ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์ออกไปไม่เพียงแต่จะทำเอาบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงที่ได้เห็นจะต้องรู้สึกเซอร์ไพรส์เท่านั้นแต่ทุกคนก็ยังพร้อมใจกันสาดคอมเมนต์เอาใจช่วยยอบุ๋ม ตรีรักให้กลับมาหุ่นไปปังอีกครั้งรัวๆด้วยรอดูพี่บุ๋มกลับมาท็อปฟอร์มสู้ไว้ขอบคุณที่แชร์สู้ๆไปด้วยกันค่ะส่งแรงใจให้ครับพี่บุ๋มสู้ๆค่ะมั่นใจว่าทำได้ และอื่นๆ